สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีวันที่ยี่สิบแปดนะครับเด้อนะครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ เป็นไดน้อครับพี่น้อง สวัสดีหนึ่งท่านนะครับ มาบอกมาจากันหลังจากบ่ได้ขึ้นไลฟ์กัน โดนนานนะครับ บ่แม่นสิ สองสัปดาห์ ครับ โอ้ยเป็นจั่งใดน้อครับพี่น้อง ชาวไทยชาวลาวเรา สบายดีกันบ่ นะครับ บอกมาจากันครับถามไถ่กันเหงาๆมื้อนี้ อ่าสวัสดีพี่ใจยังหนุ่มนะครับสวัสดีครับผม อ่ามาบอกจากันเนาะ โอ้ย <laughs> มาเด้อกินบักถั่ว นะครับ บ่แม่นไปอั่น ติดตามสงครามกันเบิดแล้วบ่น้อ <laughs> เอา เยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ใดขึ้นอยู่บ่น้อตอนนี้นะครับ อยู่นี่ล่ะ นั่งเขียนงานอยู่คือเก่านี่ล่ะครับ อยู่ในตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ ฮ้อนอ้าวบ่ครับมื้อนี้ ครับ สวัสดีสามท่านนะครับสวัสดีทั้งสามท่านนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครับ สวัสดีพี่โดโด้นะครับ สวัสดีครับผม ครับ ก็ทำหน้าที่คือเก่าครับ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเรา อ่า สิบ่คือเก่านะครับ แต่ว่าก็ต้องทำหน้าที่ให้จบให้ครบคือเก่านะครับ หวังว่าสิได้สถานการณ์กลับมาปกติโดยเร็วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ยี่สิบแปด กรกฎาคมแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พอซอก็เขียน <laughs> อยู่เบื้องหลังคือเก่านี่แหละนะครับ ซุ่มเขียนอยู่ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง อ่า อีสานใต้เรานะครับ ในโซนที่อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอทุ่งทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีสานใต้นะครับ ที่อยู่ในเขตสีส้มถึงแดงอยู่คือกันเด้อครับ <laughs> ก็ยัง อ่า หวั่นๆอยู่คือกันนะครับ ติดตามข่าวอยู่คือกันพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่คมกฤษนะครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องเว้าจากันเนาะ อ่า สถานการณ์ทาง อ่า เพชรลำเพลินเฮานำนะครับ แล้วก็ทางบ้านเมืองเฮานำเนาะครับ มันก็ผนวกกันหลายอย่างหลายสิ่ง ทุกอย่างก็มีวิกฤต วิกฤต อ่า เข้ามาเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขวิกฤตนะครับ คิดว่าหลายๆส่วนก็ต้องปรับนะครับเนาะ อ่า ขออนุญาตกินบักถั่วไปนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆทั้งสี่ท่านนะครับ เข้ามาเว้ามาจาส่งข่าวกันนะครับ ว่าความคืบหน้าไปฮอดไสจั่งใดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เขียนเรื่อยๆนะครับ มันเขียนหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บ่แม่นเขียนแต่แค่เพลงโชว์เพลงหยังนะครับ ผนวกกับภาพรวมนะครับ ภาพรวมก็เลยใช้เวลาจักหน่อยนะครับ อ่าขออนุญาตอ่านข่าวไปนำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถือว่าคุยกันไปนำเบิ่งข่าวไปนำโอ้ยเนาะ อืม นะครับ อ่าขอบคุณพี่น้องสี่ท่านนะครับเข้ามาคุยกันนะครับ มื้อนี้ก็ยี่สิบแปดนะครับ อ่ายี่สิบเก้า อืมสามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สอง ก็เหลือเวลาอยู่สี่มื้อนะครับทาง สำนักงานก็จะมีกิจกรรม นะครับ เดี๋ยว กำลังคุยกันอยู่ว่าสิกิจกรรมจั่งใด อ่า สิ ออดิชั่นแบบใดหรือสิเป็น คอนเสิร์ตแบบใดนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่สิ ต้องปรับตามสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าจั่งมื้อวานนี้ก็ ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ ไปร่วมสมทบ อ่า ศูนย์อพยพนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ อ่าถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ทางเพชรลำเพลินเราก็ มีส่วนร่วมนะครับเพราะก็หลายๆหน่วยงานนะครับ อ่าทางราชการทาง อ่าบันเทิงทางวงหมอลำ ก็ประชาสัมพันธ์เนาะครับพี่น้อง พอมีกำลังทรัพย์ หรือว่ามี อ่าเป็น ข้าวสารอาหารแห้งสิ่งอุปโภคบริโภคจั่งซี้นะครับก็ เชิญชวนพี่น้องนะครับร่วมมาทางสำนักงานได้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องห้าท่านนะครับเข้ามาคุยมาจากันส่งข่าว บ่ได้บอกกับพี่น้องโดนนะครับ อ้าว เขียนอยู่ตอนนี้นะครับก็ เข้ามาถึงฉากเข้ามาถึงครึ่งเรื่องแล้วนะครับ อ่าครึ่งเรื่องนะครับ ครึ่งเรื่อง หรือ สี่ถึงห้าฉากนะครับ ถึงครึ่งเรื่องแล้วนะครับ อ่าทักทายเยี่ยมยามกันในพี่น้อง สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีทุกท่านนะครับ เข้ามาเว้าจากัน นะครับ ตอนนี้ทาง สำนักงานทางหยังก็คงสิขึ้นไลฟ์กันหลาย ยูทูบเบอร์นะครับก็คิดว่า นะครับอซอก็ มาประชาสัมพันธ์นะครับว่ายัง ขะมักเขม้นอยู่เด้อพี่น้องถึงแม้ว่า <laughs> สถานการณ์บ้านเมืองสิพลิกผันไปทิศทางใดก็เฮ็ดให้มันจบก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ อีสานใต้เราก็ ประกาศกฎอัยการศึก อุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้ว ปราจีนตราดนะครับเนาะ ก็คงสิ ขอให้ สงบ นะครับขอให้สงบโดยเร็วนะครับเนาะพี่น้อง บ่อยากให้ยืดเยื้อนะครับ เพราะว่า เราก็ทำการแสดงอยู่เขตนั้นหลายงานนะครับหลายงานเลยแหละนะครับ พี่น้องก็คงติดตามข่าว นะครับติดตามข่าวกันอยู่หลายๆ หลายๆท่านเนาะครับเนาะ ก็ ทาง เอ่อ Facebook โดยส่วนมากเนาะพี่น้อง Facebook โดยส่วนมาก พี่น้องติดตามข่าวก็เลย อา อาจสิยัง บ่ได้เข้ามา ชมมาเว้าในสาระความบันเทิงพอปานใด นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์บ้านเมือง มัน ยังบ่ทันได้สงบเนาะ เข้าใจกันตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็มาเว้าจากันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะว่า อ่าอซอก็ยัง เฮ็ด เขียน งานเบื้องหลังให้มัน ลุล่วงสำเร็จแล้วก็ ดีเยี่ยมงดงามนะครับ ก็ ประชาสัมพันธ์พี่น้องจักหน่อยเนาะ อาจสิบ่ได้เว้ากันโดนนะพี่น้อง <laughs> ก็สิเขียนต่อนี่ล่ะ อากาศก็ ร้อนอ้าวจักหน่อยมื้อนี้ อ่ะพี่น้อง มาชี้แจงเว้าจาซื่อดอก เนาะ เดี๋ยวมื้อใดเข้าสำนักงานโอกาสดีๆเดี๋ยวสิ เว้าให้พี่น้องฟังว่าเขียนเรื่องใดแล้วเราสิได้ หมอลำเราสิมีผู้ใดนะครับบุคลากรเราต่างๆนะครับคนเก่าไปคนใหม่มานะครับก็ ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดนะครับพี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายนะครับเด้อพี่น้องที่เข้ามาเว้ามาจานะครับ อาจสิบ่หลายท่านแต่ว่า ก็ ประชาสัมพันธ์ให้บอกว่า อ่ายังเขียนลำเรื่องอยู่คือเก่านะครับ อ่าก็ขอให้ อ่า สุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเดี๋ยว ผมขออนุญาตเขียนต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเขียนจบจั่งใดเขียนแล้วจั่งใดเดี๋ยวสิประกาศให้พี่น้องฟังว่า เราสิลำเรื่องใดนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวไทย นะครับ กลับเข้าสู่ภาวะ ปกตินะครับม่วนซื่นบันเทิงได้บ่ว่าสิเป็นอีสานใต้ นะครับ ทุกๆภาคนั่นล่ะครับ มีความสุขเด้อครับเด้อสวัสดีครับ